มา เราของคำอยู่กับอาจารย์ปาวันนี้เฮา ได้เวลาออกศึกแล้วติอาจารย์ปาแล้วว่า สับสามสับสี่เหมือนเพิ่นเล่า เขาให้ดันเดินหน้าดูพี่ เขาบ่ให้ดันถอยหลัง สวัสดีแล้วก็ทักทายพี่น้องชาวยูทูบ ช่องออมสินออนทัวร์ด้วย ตัวเล็กแต่เล่นของใหญ่เลยว่า ขาเราถึงเลยว่า แกให้ลงไหนลูกพี่ กำลังปรับหน้าดิน กำลังไล่กันสิพ่อเลย เด้อ มานี่ มานี่ หกล้อพากันมานี่ คุณเตี้ย โอเค ลงตรงนี้เลยลูกพี่ ขวาเยอะๆ ขวาเยอะๆ ขวาเยอะ ขวาเยอะ ขวาเยอะเลย ไป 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 อีก อีก โอ้ ลงไปเยอะไม่ได้เลย เดี๋ยวติดลม เนี่ยมัน ไป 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 ให้มันเข้าพุ่นเลย เอาดีๆ ลูกพี่ ระวังลงหลุมเด้อ หลุมหลายเด้อ รอนั่น เอาละ พอ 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 ยกเลย เออ แล่นวนอยู่ปานไข่บักไม้อันนี้ก็ได้ จักสิไปทางไหนดอก เป็นบ้าบักไม้ติเจ้า เออ ดันไป ถมมัน ถม ตรงนี้มันดินมันเปียกเลยพี่น้อง นี่เป็นทางเข้ามา จะพากันหยุดงานพอแล้วติ เลิกแล้วติ รถจอดไปคันนึง ฟุกจอดไปหนึ่งคัน ฟอร์ฟุกจอดไปหนึ่งคัน คันที่สองตามไปจอดอยู่ ตัดรถแล้วบ่ เฮ้ย ดูพี่ เขาจอดแต่เขาบ่จอดคือเก่าล่ะ ไปไป ว่า รับเกียร์แบบ ปานเฮ็ดให้ปานเกียร์ทอกคนของเรา แบบนี้มันต้องไปใส่ปั๊มก็อันนี้ยังก็ใส่กระปิงกับว่าหน้าใหม่นะเปลี่ยนกระปิงกับว่าหน้าใหม่ ใส่ สปริงซิ่งเข้าไป จวดเลยแหละ มันต้องแต่งใหม่ด้วยคันเดิมๆมันบ่แรงนะคันต้องไปใส่ เปลี่ยนสปริงใหม่นี่จวดเลยนี่ จอดไปละ3 คันเลย ไม่ใช่ลูกพี่ป่าแล้วสิไล่เขามาลงพี่นะมั้งไล่เขามาพี่ตี ไล่หกล้อมานี่หมดเลยนะว่าเพราะว่าพังผลพ่อแล้วเริ่มสิไล่ดินมาพี่ละ ปลาแล้วน้ำเก็บหากไม้ผมได้เต็มรถเปียบแล้วเหรอคุณ รากไม้เยอะจริงๆ ก็ใส่ห่มใหม่นี่นะเฮา เดี๋ยวลมก็มาถึงเรา โอ้โอ้โอ้ จวดเลยลูกพี่ เย็บ เดี๋ยวเข้าไปลูกพี่ มาคันเลย เฮ้ยพี่ ฝั่งนี้เลย นี่เป็นคนละเที่ยวสุดท้ายแล้ว เป็นน้ำถอย ไปไหนไม่เรียนมั่วเด้ อย่าวิ่งมั่วนะ บอกไม่ฟังไปโน่นอีกแล้ว อ้าวเท่ เท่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 ถอยเดี๋ยวถอยมาแล้วก็เท่ เดี๋ยวเขาหนาปลาแล้วมุดมัดแล้ว ต้องใช้จะพ่อกันแล้วเหรอเพื่อนที่พ่อแล้วที่ตัดรถแล้ว ดินแบบนี้ถมบ่หายเลยถ้าเป็นดินแห้ง วันนี้เจ๊ไม่มาอาจารย์ปลาลุยอาจารย์ปลาลุยแต่เมื่อเช้าเนี่ย เนาะ คันแต่งกาวนาจักหน่อย เอาบนขนาดเปลี่ยนสปริงคันเร่งจักหน่อยนี่ สปริงกาวนาจักหน่อยนี่ได้การ จวดเลยเด้นี่ แต่ว่าเห็นเขาใส่มันก็ช่วยได้หลายเด้ ใส่สปริง ป๋าเทียมก็ยังบ่ใส่ดอก แต่ว่าเอาเดิมๆ ไปเลย รถยังไม่หมดงวดเด้พี่น้อง เหลืออยู่ 28 งวดแล้วว่าคันนี้ ใหม่ป้ายแดงเลย อ่ะ ไล่กันมาแล้ว เอ้ย มาแล้ว มานี่ มานี่ลูกพี่ มานี่ มาเลย มาเลย ไม่น่ารอ เพิ่งเจอกัน ถอยไปเลย เดินอยู่หลายเที่ยวแล้ว แล้วว่า ผมบ่ได้ถ่าย ถอยต่ำกันเด้อลูกพี่ มากันถอยต่ำกันเด้อ นี่จะใส่ซ้ายหน่อยลูกพี่ เลย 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 เออ บ่เท่ พอ พอพี่ พอ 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 สิถอยขึ้นมาเทิง มาถอยขึ้นมาซั่น โอ้ย มันถอยขึ้นมาเทิงก็ถอยมาทั้งกองเลย ไป ไป หนี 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 บาดนี้ เอาไป หนี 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 ลูกพี่ปลาแล้วแนมหน้าเด้อ หม่องเท่ๆ บ่เท่แล้วว่ะ ไป โอ้ เกลี้ยงดีขนาดเด้อกระบะ ไม่มีติด บ่ได้เซาะเลย ไป ไปจอด ไปจอดนับเที่ยวกัน ใครจะไปต่อหรือพอส่ำนี้เด้อ จอดแล้วเด้อ เริ่มจอดเรียงแถวแล้ว เริ่มเข้าแถวแล้ว มาพี้แน่ลูกพี่ มาดูดพี้ดู โอ้ย เขาจะไปดูดแต่อยู่แดดๆ พุ่นเวลา ข้ามย่างนำแล้วล่ะ เดินตามรถไถบ่ไหวเด้อพี่น้องเด้อ บางทีแล่นนำก็รถไถบ่ได้ดอก ยางตายเอาแท้ เหยียบดินเจ้าของแท้ ได้แค่ซุ่มเอาเท่านั้นล่ะ เด็ก ดึกเข้าไป พุ้นละ หม่องต่ำอยู่พุ้นละ ใส่ไป มื้อนี้ไคแน่ ฮากไม้บ่ค่อยมี มื้อวานนี่ โอ้ โพดแล้วฮากไม้ อาเจียนรากไม้เยอะเมื่อวานนี่ จวด เดี๋ยวแฮงเลย ลูกพี่ตีลังกาไว้เบิ่งเด้ เพื่อน บาดเดียวแล้วว่า ไม่ใจหายแล้วว่า งาน เอาเกียร์บ่ได้แล้ว หยุด เออ ดึก เออ แฮงบ่ เขาว่าแล้วสิว่าเด้ แฮงอยู่ลูกพี่ ดึก เออ เอาก้อนดำละบาท ดำละบาทนะลูกพี่ ใส่มันเลย ไปใส่อีก ให้ดุดเดินหน้าหรือว่าให้ดุดถอยหลัง ถอยมาทางนี้บัดนี้ ถอยมาทางนี้ ถอยมาทางนี้ โอ้ <laughs> นี่นะ นายคนนี่เว้ย ถอยมายังไงคนนี่ถอย คือเซาบาดนี่ เซาแล้วติ มันได้ยังกองหลายอยู่นั่นดิ ฮะ ยังกองเป็นเรื่องทึกจุน เขาตัดรถแล้วคือบ่ดันมันแล้ว
โอ้ย มื้อนี้แล่นรถ
มื้อนี้ในมื้อเขาเซาแล่นน่ะ ฮะ บ่ดินก็พอแล้วติ
มันพอไหวบ่ล่ะรถมัน
บ่พออันใด
แล่นรถเนี่ย
เบิ่งเขาตัดรถ เบิ่งเขาตัดรถแล้วติ
มันชันแล้ว
ฮะ
มันชันแล้ว
ชันที่บ่มันโค้ง
พี่หาเขาไปดิ
เพิ่นใส่อยู่ติ
แม่น
คือบ่ให้ถอยไปซั่น
ยามเช้าสูงคือดอกรถได้มาแตกมันมาหมดแล้ว เป็นช่วงเที่ยงมานั่น มาลำบ่ค่อยได้บ่น่ะ
นี่เดี๋ยวบน 10 ล้อบนนั้นรถแมคโครมันเมื่อยติ
เห็นแล้ว
แมคโครมันบ่ได้พักจักเทื่อเนาะ เห็นฮ้องบ่โดยอยู่หั่น
บ่คุยดอก นอนเว้นอยู่เครื่องมือยังมาเกตก็ได้
โอ้ย แม่นอยู่ดินแนวนี้ <laughs> กะดินคือจังตาก่อนว่าแน่เจ้าเนาะฮ้องเออ
บอกกันเลยนะ
กะดินแนวนี้สบายนี่ติ เดี๋ยวเพียงนี้ก่อนนะพี่น้องเด้อ หัวหน้าป่าลบเมียแล้วล่ะว่า ไอ้เกียรติยังคักแน่แต่ว่าเมื่อยแล้ว
หมวกกันน็อกกันเสีย
เออ
เอารถมอเตอร์ไซค์ขึ้นรถเปียบแล้วลืมหมวกกันน็อกไว้อยู่สลา
กลับขึ้นแบบว่าเห็นซ้ำ
กลับขึ้นแบบว่าเห็นซ้ำ โอ้ย มันสวยหลาย
ก็เดี๋ยวขี้ลายเลย
เนี่ยเดี๋ยวแล้วผม
เดี๋ยวคลิปนี้สวัสดีครับ